ตัดสูทร้านเดิมต้องวัดตัวใหม่ไหม หัวใจหลักของคำตอบก็คือร่างกายคุณเปลี่ยนไปหรือเปล่า ไม่ใช่แค่เรื่องของน้ำหนักนะครับ เพราะว่าการตัดสูทที่ดีเนี่ยจะต้องคำนึงถึงความโค้งเว้าของร่างกาย ซึ่งมันก็ไม่ได้สัมพันธ์โดยตรงกับน้ำหนักไปซะทีเดียว อันนี้เป็นชุดที่ ห้า แล้วนะครับที่ผมตัดกับ The Manners ตอนที่วัดตัวครั้งแรกเนี่ยผมป่วยฮะผอมมากๆ แต่ชุดต่อๆมาเนี่ยน้ำหนักมันเริ่มกลับมาแล้ว วัดใหม่นิดหน่อยบ้างใช้เลขเดิมบ้าง แล้วก็ขยับขยายตอน fitting เอา จนล่าสุดเนี่ยผมไม่ได้ไปตัดนานนะครับ น้ำหนักขึ้นจากตอนแรกมา หก กิโล เอวก็เปลี่ยนไป สองถึงสาม นิ้วเลย ก็เลยคุยกับพี่แมนว่าชุดใหม่เนี่ยวัดตัวใหม่ดีกว่า น่าจะต้องขยายเอวกันบานเลย แต่มันก็พอดีกับไลฟ์สไตล์ที่เปลี่ยนครับ คือผมกลับมาออกกำลัง จนวันวัดตัวที่เพิ่งผ่านมาเนี่ยน้ำหนักผมยังขึ้นมาจากวันแรก หก กิโลเหมือนเดิมฮะแต่ว่ารอบเอวผมลดลงไปเกือบเท่าวันแรกแหละกับช่วงรอบอกและแขนที่ใหญ่ขึ้น นั่นแปลว่าน้ำหนักผมขึ้นมา แต่สัดส่วนที่เปลี่ยนแปลงไปแต่ละจุดเนี่ยมันไม่ได้ขยายขึ้นเท่าๆกันนะฮะจินตนาการเอาไม่ได้ มันต้องวัดใหม่ทุกจุดจริงๆสำหรับการตัดสูท bespoke ดังนั้นถ้าชุดต่อมาของเราห่างจากชุดแรกเกิน หก เดือน แนะนำให้วัดใหม่ครับ และต่อให้เวลายังไม่ถึงแต่ไลฟ์สไตล์เปลี่ยน การออกกำลังการกินอาหารของเราเปลี่ยน แนะนำให้วัดใหม่ทุกครั้งเลยครับ รอบนี้ผมไปตั้งโจทย์จะทำสูทแบบ power suit ลายทางให้กับพี่แมนนะฮะฝากติดตามนะครับว่า power suit ในสไตล์ของ The Manners จะเป็นยังไง